คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณชัยยศคุณยุพาเล่งหอและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณชัยยศคุณยุพาเล่งหอและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณชัยยศคุณยุพาเล่งหอและครอบครัวทุกคน ทุกคนในครอบครัวขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสวิงพุกภูษาและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพอ้าวก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณสวิงพุกภูษาและครอบครัวกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
คำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้เบื่อสอนให้หน่ายในทุกข์ เบื่อในทุกข์หน่ายในทุกข์ได้ นั่นคือปัญญา เมื่อปัญญาเบื่อหน่ายในทุกข์ได้อวิชชาก็เกิดไม่ได้ เมื่ออวิชชาเกิดไม่ได้ตัณหาก็เกิดไม่ได้ เมื่อปัญญารู้แจ้งในทุกข์มากขึ้นมากขึ้น อวิชชาก็ดับ อวิชชาดับ ตัณหาก็ดับ เมื่อตัณหาดับภพชาติมันก็ดับ ที่สุดแห่งทุกข์มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงที่ภพชาติดับ ถ้าภพชาติมี การเกิดก็มี การเกิดมี การชราก็ต้องมี ทราบไหมว่าชราคืออะไร ชราคือใกล้ตาย ไปเปิดหาในพจนานุกรมชราก็แปลว่าแก่ ไปเปิด พจนานุกรมแก่ก็แปลว่าชรา ไม่บรรลุ ต้องไปเปิดในพุทธประวัติ ที่เจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จ นะเสด็จออกประพาสราชอุทยาน ไปพบคนชรา ไม่รู้ว่านี่คือคนชรา เพราะว่า อยู่ในสภาพที่ นะ อยู่ในสภาพที่ หนังเหี่ยวหนังย่นแก้มตอบหลังโกงถือไม้ เดินพงกพะเงิน ก้าวขาไม่ค่อยจะออก มหาโพธิสัตว์สิทธัตถะจึงถาม ชนะนั่นอะไร ชนะก็บอกอ๋อนั่นคนชราพยาค่ะ ชรามันเป็นยังไง อ๋อชราก็คือคนใกล้ตายพยาค่ะ นี่คำแปล <laughs> คำแปลของคำว่าชราก็คือ คนใกล้ตาย แต่ในพจนานุกรมชราก็คือคนแก่ ไปเปิดดูคนแก่แปลว่าคนชรา ตกลง แก่ก็คือชรา ชราก็คือแก่ แต่ชนะบอกมหาโพธิสัตว์ว่า คนชราก็คือคนใกล้ตายพะยะค่ะ แล้วเราต้องชราอย่างนี้ไหมโอ้พระองค์ก็ต้องชราอย่างนี้แหละ โอ้โหหมดอารมณ์ที่จะเที่ยวต่อไปเลยกลับเถอะชนะ เก็บไอ้ไปนอนคิดสักคืนหนึ่ง แม้เราก็ต้องชราอย่างนี้ ชราก็คือคนใกล้ตาย ในเมื่อเราจะต้องชราอย่างนี้ก็คือเราต้องใกล้ตาย และประโยชน์อะไรจะมีทรัพย์ ประโยชน์อะไรจะมีสมบัติ ประโยชน์อะไรจะมีบ่อเงินบ่อทอง เพราะเราจะต้องชราแล้วก็ต้องตายจากสิ่งที่รัก ตายจากสิ่งที่ชอบใจ ตอนนี้เรายังไม่ชราแต่วันหน้าเราก็ต้องชรา พระองค์ก็ต้องชราอย่างนี้แหละพะยะค่ะ สลดใจ นั่นคือพระมหาโพธิสัตว์ เห็นคนชราก็ไม่รู้ว่าคนชรา พอรู้ว่าคนชราก็น้อมเอามาใส่ตน นั่นคือพระมหาโพธิสัตว์ และเราทุกคนที่นั่งอยู่นี้เคยเห็นคนชราไหม รู้ไหมว่าชราแปลว่าอะไร <laughs> รู้ รู้ว่าคนชราเห็นคนชรา แต่ไม่ได้น้อมมาใส่ตน เพราะอะไรจึงไม่น้อมมาใส่ตน เพราะตนเองก็กำลังชราอยู่ ก็เลยไม่ต้องน้อมมาใส่ตน แต่ยังไม่รู้เลยว่าชราน่ะคืออะไร และยังไม่รู้ว่าใครชราเนี่ย ใช่ปะ ฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องขันธ์ห้าเข้าแล้วก็มันง่วง เพราะไม่ได้น้อมขันธ์ห้ามาใส่ตน ว่าตนก็คือ ขันธ์ห้า ตนนี่แหละตัวเราทุกคนนี่แหละ คือขันธ์ห้า เมื่อไม่สามารถน้อมเอาขันธ์ห้ามาใส่เรามาใส่ตัวเรา เราก็คือเราขันธ์ห้าก็คือขันธ์ห้า และเรื่องอะไรจะต้องมาฟังเรื่องขันธ์ห้า มันก็เลยน้อมมาใส่ตนไม่ได้การน้อมธัมมะมาใส่ตนไม่ได้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะธัมมะมีคุณสมบัติเท่าไหร่ฮะ หกประการ คุณสมบัติของธัมมะมีหกประการ หนึ่ง สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมะ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ชื่อว่าธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นคำสั่งสอนที่เกิดจากบริสุทธิคุณหมดจดจากกิเลส เป็นคำสอนที่เกิดจากปัญญาที่คุณที่คุณคือรู้แจ้งโลก เป็นคำสอนที่เกิดจากมหากรุณาคุณสงสารต่อหมู่สัตว์ที่ตกอยู่ใน ความเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด จึงได้ชื่อว่าสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เรียน ก็เห็นได้ปฏิบัติก็เห็นได้ อากาลิโก เรียนวันนี้ ก็รู้วันนี้ หาเรียนเดี๋ยวนี้ก็รู้เดี๋ยวนี้ ไม่ประกอบด้วยการ ปฏิบัติเดี๋ยวนี้ก็ได้ผลเดี๋ยวนี้ไม่ประกอบด้วยการ นะ โอปนะสันทิฏฐิโก สันทิฏฐิโกก็คือ สามารถที่จะประกาศให้ใครเขามาดูได้ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะ เป็นคำสอนที่มีความจริง พิสูจน์ได้ อากาลิโกไม่ประกอบด้วยการ โอปนยิโกควรน้อมเข้ามาใส่ตน เอาอะไรมาใส่ตน เดี๋ยวก่อนยังไม่รู้เลยว่าธรรมะคือสวากขาโตภควตาธัมโมนั่นคืออะไร คืออริยสัจสี่ สวากขาโตภควตาธัมโมนะคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่นี่แหละได้ชื่อว่าสวากขาโตภควตาธัมโม เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้โดยพระองค์เอง ไม่ใช่ธรรมชาติ สวากขาโตภควตาธัมโมไม่ใช่ธรรมชาติ เป็นธรรมะที่เกิดจากการตรัสรู้ ด้วยปัญญาอันยิ่ง เป็นธรรมะที่เกิดจากการตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ค่ะ ขอให้เข้าใจตรงนี้ นั้นใครไปประกาศว่าธรรมะคือธรรมชาติ เป็นการกล่าวตู่คำสอนของพระพุทธเจ้าบาปยิ่งนัก อย่าคิดว่าการสอนธรรมะเนี่ยไม่บาปนะ ถ้าสอนผิดบาปนะ คนฟังอะไม่บาปหรอกแต่คนสอนอะบาป คนฟังอะได้ ความรู้ผิดได้ความเข้าใจผิด แต่คนสอนอะบาป เพราะเป็นการกล่าวตู่คำสอนของพระพุทธเจ้า การกล่าวตู่คำสอนพุทธเจ้าเนี่ย เป็นการสร้างความเห็นผิดให้เกิดขึ้นแก่ตนเองด้วย และสร้างความเห็นผิดให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นด้วยบาปนะ นะ ฉะนั้นจะต้องเข้าใจแม้กระทั่งคำว่าธรรมะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรก็ต้องรู้ คำสอนพระพุทธเจ้าคืออะไรคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่เกิดขึ้นมาได้ อย่างไรก็ต้องรู้ ถ้ายังไม่รู้อย่าเพิ่งไปสอนใครเขา เพราะมันจะเกิดการกล่าวตู่ พระพุทธเจ้าตรัสอริยสัจสี่ก็หาว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมชาติ นี่คือการกล่าวตู่ กล่าวตู่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมชาติแล้วเอาธรรมชาติมาสอนเรา เราก็เลยไม่เห็นคุณของพระพุทธเจ้า ความรู้ผิดความเห็นผิดความเข้าใจผิดก็เกิดขึ้น ฉะนั้นการกล่าวตู่คำสอนของพระพุทธเจ้า มีโทษมาก ให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ ฉะนั้นเราในฐานะเป็น นะ เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาพระคุณเจ้าก็เป็นภิกขุ ถือว่าเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า จะต้อง มีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูก เอาไว้เป็นหลัก นั่นจึงจะต้องรู้จักแม้กระทั่งธัมมะคืออะไร ธัมมะเกิดขึ้นได้อย่างไร และคุณของธัมมะมีเท่าไหร่ อะไรบ้าง อันนั้นเราจะต้องรู้ รู้คุณของพระพุทธเจ้า รู้คุณของธัมมะที่เป็นคำสอนของพุทธเจ้า รู้คุณของสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้ามีเก้าประการ คุณของธัมมะที่เป็นคำสอนของพุทธเจ้ามีคุณหกประการ คุณของสาวกของพุทธเจ้าถึงเรียกได้ว่าสงฆ์สาวกของพุทธเจ้านั้นมีเก้าประการ สรุปแล้วพระรัตนตรัยมีคุณ เก้าหกเก้า เข้าใจไหมเก้าหกเก้า เก้าแรกก็คือคุณของพระพุทธเจ้า เก้าที่สองคือเลขเก้าเอาหัวลงก็เป็นหก เอา เก้าหกเก้า นะ เออเอาหัวขึ้นเอาหัวลงก็เลยตกลงเป็นเลขตัวเดียวไหมฮะ เลขเก้ากลับเก้าเอาหัวตั้งขึ้นก็เป็นเลขหก และเลขหกเอาหัวลงก็เป็นเลขเก้าตกลงคุณพระรัตนตรัยรวมแล้วมีเก้า เก้าหกและก็เก้า และต้องรู้นะ พุทธเจ้ามีคุณเก้าประการอะไรบ้าง ธัมมะมีคุณหกประการนะมีอะไรบ้าง พระสงฆ์มีคุณเก้าประการนั้นมีอะไรบ้างต้องรู้ ถ้าไม่รู้ก็หยิบหนังสือมา หนังสือสวดมนต์แปล พุทธคุณ มีคำแปลธัมมะคุณก็มีคำแปล สังฆคุณก็มีคำแปล นั่นคำแปลนี่แหละที่จะช่วยทำให้ได้ ความรู้ได้ความเข้าใจ แล้วในคำแปลจะยืนยันไว้อย่างชัดเจน เฉพาะหนังสือเล่มนี้นะ เล่มอื่นไม่รับรอง ถ้าเล่มนี้แล้วก็ผมมั่นใจว่า ถูกต้อง จ้ะพุทธะ คือผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ ไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธัมมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ธรรมชาติ พระสงฆ์ นะผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระสงฆ์ทั่วไป สาวกสังโฆ สาวก สาวกะแปลว่าผู้รู้ผู้เรียนผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงชื่อว่าสาวกะ แปลว่าผู้เรียนผู้รู้ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่าสาวกสังโฆ เนี่ยเราจะต้องรู้ ฉะนั้นเรียนธรรมะ ต้องรู้ว่าธรรมะคือ คำสอนของพุทธเจ้า ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น คืออะไร คืออริยสัจจะ อริยสัจจะสี่ครับ ที่เหลือนอกนั้นไปเป็นการแตกกาบแตกกอแตกหน่อออกช่อออกรวงจากอริยสัจสี่ทั้งนั้นนะ ให้อาจารย์นะ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นะ แตกหน่อออกกาบออกกอออกช่อออกรวงไปจากอริยสัจสี่ ขอให้เข้าใจ เพราะธรรมะคือคำสอนของพุทธเจ้านั้น มีหนึ่ง ทุกขะ อริยสัจจะ ได้แก่ขันธ์ห้า สอง ทุกขะสมุทัย อริยสัจจะได้แก่เหตุให้เกิดขันธ์ห้า คือตัณหากับอวิชชา สาม ทุกขะนิโรธะ อริยสัจจะได้แก่นิพพานหรือนิโรธ คือความดับของขันธ์ห้าโดยไม่เหลือ แล้วก็สี่ ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจะ ได้แก่ ข้อปฏิบัติที่จะให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือ ของขันธ์ห้า นั่นคือนิโรธนั่นคือมรรค แล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงอีกขันธ์ห้าเนี่ย มีกิจที่จะต้องทำให้ปัญญาเกิด ก็คือเอาทุกข์มาทำให้ปัญญาเกิดเรียกกันว่าปริญญยกิจ ส่วนตัณหาหรือสมุทัย เป็น ปหานกิจจะต้องละต้องประหารให้ได้ ส่วนนิพพานหรือนิโรธ ต้องทำให้แจ้ง นั่นคือสัตถิกรณกิจ และก็มรรค ต้องเจริญให้มาก เจริญให้มากเรียกว่าภาวนากิจ ก็คือไปอย่างรู้ให้มากขึ้นให้มากขึ้น อย่างรู้อะไร อย่างรู้ว่านี่เป็นรูป นี่เป็นนาม การอย่างรู้รูปนามอยู่บ่อยๆนั่นแหละ เรียกว่าเจริญมรรค ดังนั้นการเจริญมรรคก็คือ อย่างรู้ความเป็นจริงวันนี้เป็นรูปนะ นี่เป็นนามนะ เมื่ออย่างรู้ความเป็นจริงว่านี้เป็นรูปนี้เป็นนามมากขึ้นมากขึ้น ปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิด อวิชชาก็เกิดไม่ได้ เพราะปัญญามันเกิดอวิชชาก็เกิดไม่ได้อวิชชาเกิดไม่ได้ ตัณหาที่เคยอาศัยอวิชชาเกิดมันก็เกิดไม่ได้ เมื่อตัณหาเคยอาศัยอวิชชาเกิดเกิดไม่ได้ก็ได้ชื่อว่าละตัณหา ละอวิชชา เมื่อตัณหาอวิชชาถูกละมากขึ้นมากขึ้น อวิชชาตัณหาก็ดับ อวิชชาตัณหาดับเมื่อไหร่ก็ได้ชื่อว่าถึงนิพพานเมื่อนั้น เพราะนิพพานคือความดับของอวิชชาความดับของตัณหา ดังนั้นความดับของอวิชชาความดับของตัณหานั่นแหละได้ชื่อว่าถึงนิพพาน นี่คือกิจที่จะต้องปฏิบัติต่ออริยสัจสี่ที่จะทำให้เขาถึงความพ้นทุกข์ คือพ้นจากขันธ์ห้านั่นเอง เมื่อมีขันธ์ห้าอยู่ทุกข์ก็ยังจะต้องมีอยู่ ขันธ์ห้าหมดเมื่อไรทุกข์ก็หมดเมื่อนั้น นี่คือกุญแจดอกสำคัญที่เราจะต้องรู้จะต้องเข้าใจว่าที่เรามาปฏิบัติธัมมะกันเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนของคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ ถ้าเอาเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าน้อมมาใส่ตนปุ๊บ ตนก็ต้องหายไป เหลือแต่รูปกับนาม หน้าที่ของผู้ที่ ได้ถือเรียนรู้ปฏิบัติก็คือตามรู้รูปตามรู้นามไป ไม่ต้องไปตามรู้ตน เมื่อตามรู้รูปตามรู้นามได้ ก็จะเห็นความเป็นจริงของรูปของนาม เมื่อเห็นความเป็นจริงของรูปของนามอวิชชามันก็เกิดไม่ได้ อวิชชาเกิดไม่ได้ตัณหามันก็เกิดไม่ได้ เมื่ออวิชชาเกิดไม่ได้ตัณหาเกิดไม่ได้อวิชชาตัณหาก็ดับ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่ง ไม่ปีใดก็ปีหนึ่ง ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง ที่สุดของธรรมะมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ทำให้อวิชชาดับให้ได้ การทำให้อวิชชาดับก็คือทำให้ปัญญาเกิดให้มากขึ้นมากขึ้น เมื่อปัญญาเกิดมากขึ้นมากขึ้นอวิชชาเกิดไม่ได้อวิชชามันก็ดับเมื่ออวิชชาดับตัณหาก็ดับ นี่คือกิจที่จะต้องปฏิบัติในอริยสัจจะสี่ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะเดินทางถูก เดินทางถูกในที่นี้ก็คือปฏิบัติตามทางที่พระพุทธเจ้า อย่างถูกต้อง แล้วท่านก็ไม่ต้องถูกใครโกหก ไม่ต้องถูกใครหลอกลวงอีกต่อไป เพราะที่สุดแห่งธรรมะมันอยู่แค่ตรงนี้ ที่สุดของธรรมะก็คือต้องรู้แจ้งอริยสัจสี่ซะทำกิจในอริยสัจสี่ถ้าทำกิจในอริยสัจสี่จบ กิจในอริยสัจสี่หมด กิจอื่นๆก็หมดแล้ว การเกิดก็ไม่มีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายปรากฏขึ้นมาทันทีไม่ต้องให้ใครบอก รู้แจ้งด้วยญาณของตนเอง นั่นคือกตญาณ กตญาณตัวนี้ก็คือปัจจเวกขณญาณ ญาณที่รู้แจ้งรู้ชัดว่ากิเลสใดได้ประหารแล้วกิเลสใดยังเหลืออยู่ กิจที่จะต้องทำยังมีอีกไหมกิจที่จะต้องทำยังมีอีก หรือกิจที่จะต้องทำหมดแล้วกิจที่จะต้องทำไม่มีอีกแล้วภพชาติสิ้นสุดแล้วจะรู้ได้ด้วย ปัจจเวกขณญาณหรือเรียกว่ากตญาณนั่นเอง ผมพาท่านทั้งหลายมา มาถึงที่สุดแห่งธรรมะแล้ว ที่สุดของธรรมะอยู่ที่ รู้ถูกเข้าใจถูก แล้วก็ปฏิบัติถูกตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาเราจบกันเมื่อคราวที่แล้วที่ไตรลักษณ์ อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกขังคือคงทนอยู่ ในสภาพเดิมไม่ได้ เกิดแล้วต้องดับมีแล้วต้องหมด อนัตตาก็คือบังคับบัญชาไม่ได้
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณชัยยศคุณยุพาเล่งฮอและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสวิงพุกภูษาและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณสวิงพุกภูษาและครอบครัวกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณชัยยศคุณยุพาเล่งหอและครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย